บ่แม่นความหมายนี่ สามถุงนี่ 30 ได้บ่ ได้อยู่บ่ สามถุง 30 แก้ว อย่าเว้ายากปานนั้น
ยังเย็น
นี่สามถุง 30
มันบ่ได้แล้ว ถุงละ 10 บาท อ๋อ
ก็ยังสิบ่ได้เย็น
ไม่ได้
เอา ก็เว้าดีๆ ที่เราสามถุง 30 ที่เขาว่าถุงละ 20 เอาถุงละ 10 นี่
ถุงละ 10 จะเอาไปเลย 10 บาทถุงหนึ่ง
ก็สามถุงก็ 30 มันดิ
30
เออ ได้อยู่บ่
ห่วย ไม่ได้เลย
เป็นยังสิบ่ได้หั่น
ไม่ได้แล้วว่ะ
เอา
แม่ก็ให้ขายถุงละ 10 บาท
ข้อยเข้าใจอยู่ว่ายายรัตเฮ็ดขายถุงละ 10 บาท แต่ว่าเขาบอกว่าสามถุงนี่ 30 ได้อยู่บ่
ไม่ได้แล้ว
โอ้ จะเอาเท่าใดบาน
ที่จุดอ่ะ
เฮ้ย สามถุงนี่ถุงละ 10 ตัวบ่ โอเคบ่ สามถุง
นี่ถุงละ 10 บาท 10 บาท 10 บาท
เข้าใจอยู่จ้า เข้าใจอยู่จ้า แต่ว่าสามถุงนี่ 30 ได้อยู่บ่
ไม่ได้แล้ว 30
โอ้ย กูละเมื่อยเด้บาด เอาถุงละ 10
30 มันต่อบ่ได้ เอาไหม เออ
อะไร
ขายอ่อมหอย
อ่อมหอยเท่าไหร่เนี่ย
10 บาท
10 บาทอีกแล้ว
นี่ 20 บาท
นี่ 20 บาท สองถุงนี่ 30 ได้บ่นี่
นี่
นี่
สองถุง
แม่นี่
นี่อ่อมหอย 10 บาทได้
นี่เด้นี่
20 บาท 30
40 ได้บ่สองถุงนี่
บ่ได้
คือสิบ่ได้เย็น
นี่บ่ได้ นี่ 20 บาทนี่ นี่ 20 บาท อ่อมหอย 10 บาท 30 เด้อนี่ นี่
บ่ ข้อยสิให้เจ้า 40 เย็นนี่
บ่ได้เด้
เป็นหยังคือบ่ได้
แม่กูสิว่า
ว่าให้เฮ็ดหยัง
แม่กูขายมื้อเช้า
เอา ข้อยให้เจ้า 40 ในสองถุงนี่
บ่ได้แล้ว 40 กูจะเอา 30 เอา
บ่เอา สิเอาให้ 40
บ่เอา
เอานี่ สามถุงนี่ 50 บาท
บ่ได้แล้ว 50 บ่ได้
เป็นหยังคือบ่ได้ ถุงนี่จักบาท
ถุงละ 20 บาท
นี่จักบาท
นี่ 20 บาท
รวมกันไปเท่าไหร่สองถุง
ยัง
สองถุงนี่รวมกันเท่าไหร่
20 บาทครับ อ่อมหอย อ่อมหอย 10 บาท นี่ 20 บาท 30
ก็ข้อยสิเอาสองถุงนี่ 40
40 ยัง มันโตยังบาทหั่น
ก็ให้ข้อยว่า 40 บาท
ไม่ได้
ไผขาดทุนบาท
ข้อยรถขาด มันไม่ได้ นี่ 20 บาท เอา นี่ 20 บาท นี่ 20 บาท อ่อมหอย 10 บาท มัน 30
ก็ข้อยสิให้ 40
40 ไม่ได้เลย
จะได้กำไร 10 บาทพุ้น
นี่ แม่กูให้ขายแบบนี้เว้ย
เอา บ่ได้ดอก มันแพงโพด
แม่ง
เออ
เอาไปขายไหม ไหน
สามถุงนี่ 50 บาท
ได้
นี่ อันนี้สองถุงนี่ถุงละ 20 50 บาท ก็บ่เอาหมากหอยถุงหนึ่ง
มันไม่ได้ ไข่มันแพงเนี่ย
แพงใส่เย็น
ตามแม่
ไกลกับไกลบ้าน เดี๋ยวสิไปต่อยายรัด นี่ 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 10 บาทแม่นบ่
เออ
นี่ 20 แม่นบ่
มันไม่ได้แค่ 40 นั่น
นี่สองถุงนี่ 50
มันยังดอกมันเดียว
โอ้ สามถุง 50
นี่นะ
นี่
แม่ก็ให้ขาย20 บาท นี่ ที่มันต่อ 50 บ่ได้
โอ้ย บักหล่านี่ถุงละ 20 แม่นบ่
เออ 20 นี่แม่ก็ให้ขาย 10 บาท
เออ อันนี้ 10 บาท
เออ
อันนี้ก็ 20 บาท
เออ 20 บาท
เป็น 40 เข้าใจ สองใจ 40 อันนั้นก็ 10 บาทเป็น 50 เข้าใจ
50 บ่
เออ 50 ตัว
เออ
นี่ก็ 20 นี่ สองอันนี่ 40
ขาดทุนนี่
บ่ขาดทุน เจ้าก็ได้กำไรตัว
บ่
เออ ได้กำไรได้
เอาไปอ่ะ
เออ
เอา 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 เอาอะไรดอก มันแพงโพด
บ่
เออ
แน่ เขาว่า
โอ้ย เอาไปขายเงินบาท เอามาไปไป ไม่เยอะ
ติดตามตอนต่อไปครับ